อยู่กับเจ้าไทเทเนียม 1,747,000 หล่อมาก wrap สีเทา อยู่กับเจ้าตัวรถไทเทเนียมนะฮะขับ 2 เรียกว่าหล่อมากๆนะครับ ตัวเครื่อง 210 แรงม้านะครับ มากับชุดแต่งแบบนี้นะครับวิกเตอร์แล้วก็ wrap ทั้งคันเป็นสีพิเศษนะ เรียกว่าสีเดียวกับแรปเตอร์เลย สีเทาแบบนี้นะ ออกนมๆนิดนึงนะ กระจังหน้ามาแบบเต็มๆเลย FORD นะ เรียกว่าสุดยอดเลยนะครับสำหรับรุ่น Ford ต้องมีอยู่แล้วนะกระจังหน้า Raptor แบบนี้มีไฟ 3 ดวง เรียกว่าหล่อมากนะฮะคันนี้มาระบบความปลอดภัยครบครันเหมือนกันนะครับ Creeping Sensor นะครับ ตัวบังคับให้อยู่ในเลนเตือนก่อนการชนนะครับ เซ็นเซอร์หน้า 3 จุดนะครับ เบรกก่อนการชนก็มาให้มาครบครันนะ Cruise Control ก็ให้มาครบครันเลยทีเดียวนะครับ พร้อมระบบ Adaptive นะ ถ้าดูด้านหน้าจะมีเรดาร์เลยครับ สุดยอดนะครับ ไปดูชุดแต่งดีกว่านะฮะ ชุดแต่งมากับกันชนครอบลงไปแบบนี้นะ เรียกว่าสุดยอดมากๆนะฮะสำหรับตัวชุดแต่งวิกเตอร์นะครับ ลงตัวกับหน้าของ EVEREST มากๆนะ คิ้วไฟหน้าเรียกว่าสีดำลงตัวกับกระจังหน้ามากๆนะ โอ้โห สุดยอดไปเลยทีเดียวนะครับ มาดู ด้านข้างบ้างดีกว่านะ มาดูด้านข้างมาดีกว่านะครับ ซุ้มล้อนะฮะเป็นชุดเดียวกับของวิกเตอร์นะคันนี้เลือกเป็นสีดำด้านนะ ลงตัวกับตัดกับสีตัวรถมากๆ แล้วก็ลงตัวกับตัวล้อมากๆนะ ตัวล้อดูเลยดีกว่า ว่าขนาดเท่าไหร่นะ ขนาด 20 นะ มากับยาง Open Country RT นั่นเองนะ 20 ตัวนี้นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ เป็นของ A Vampire นะครับ แล้วก็ลึกอยู่ที่ออฟ 18 นะครับ ขอบ 20 นะ โอ้ยางนี่เป็นโตโยนะครับ 275 55 R20 นั่นเองนะครับโอเพนสูงมากนะนะเรียกว่าตัวคอม้านะ
เป็นมัด สวยงามนะครับไม่สูงมากนะ เรียกว่า
คอม้าก็เป็น คอม้า แข็งแข็งมาจากโรงงานเลย พร้อมตัวโช้คที่เป็น monotube แล้วนะเรียกว่านิ่มหนึบสุดยอดมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ลงตัวกับตัวล้อมากๆ ด้านหน้าก็ลงตัวกับตัวล้อแล้วก็ดิสเบรกมากๆ สวยลงตัวนะครับ ระบบเบรก ABS ก็ให้มาครบคัน โอเค มาดูด้านข้างนิดนึงนะด้านข้างเร็วๆเลยนะ ตัวเครื่องยนต์นะครับ มีสัญลักษณ์ bi-turbo นะ เรียกว่า เครื่องยนต์เทอร์โบคู่นั่นเองนะ 210 แรงม้ากับเกียร์ 10 speed นะครับ ตัวนี้ยังไม่ใช่ e-shifter นะ e-shifter จะเป็นตัว 4x4 นะครับผม ด้านข้างครับจะเห็นเลยนะครับว่าตัวสติกเกอร์นะครับ คลาด ทั้งคันเลยนะครับ เปลี่ยนสีทั้งคันเลย แต่ตัวโลโก้นะครับ เราทำการจากโครเมียมทำการ wrap เป็นสีดำนะเพิ่มความดุดันและการตัดคุมโทนขาวตัวสีรถกับสีดำนะครับ ตัดทั้งคันเลยนะครับ อันนี้การ สีดำหลายจุดนะ ตัวนี้มีเพิ่มมือจับนะครับ ก็เพิ่มเป็นสีดำนะ ด้านหลังก็สีดำเหมือนกันนะครับ เพื่อใช้คุมโทนสีรถกับสีดำเท่านั้นนะครับไม่มีโครเมียมนะครับ แล้วก็ตัวหูกระจกนะ ปกติเนี่ย มันจะเป็นสี โครเมียมนะครับตัวนี้ก็ wrap เป็นสีดำเรียกว่าแตกต่างมากๆนะฮะมาดูด้านหลังนิดนึงด้านหลังก็ซุ้มล้อเหมือนกันนะครับสีดำด้านนะครับคุมโทนทั้งคันนะคันนี้ขาวดำ สีเทาดำนะครับ โอเคก็ลงตัวมากๆนะครับกับตัวล้อนะแล้วก็ ล้อแม็กนะล้อแม็กเท่ากันทั้ง4ล้อนะครับเราจะเห็นว่า off ไม่ลึกมากนะ fitment เนี่ย สำหรับซุ้มล้อเนี่ยลงตัวมากๆนะครับสำหรับล้อแม็กนะฮะสำหรับ A Vampire นะขนาด20นะ off 18นะครับ ส่วนยางก็เป็นโตโย Open Country เหมือนเดิม275 55 R20 นะก็ดอกก็ไม่โหดมากปีนป่ายได้พอสมควรนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ย ช่วงล่างเป็นวัดลิงก์นะครับ พร้อมตัวดิสเบรกเบรกมือไฟฟ้าก็ให้มาครบครันระบบป้องกันการพลิกคว่ำแล้วก็ คุ้มครองเสถียรภาพก็มาให้ครบนะ traction control ก็มีให้ครบนะระบบกระจายแรงเบรกก็มีให้ครบเลยนะครับการใช้งานได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ใช้งาน ยาวๆเลยสำหรับรถครอบครัวนะฮะ ด้านหลังดีกว่ามาดูเร็วๆเลยฮะด้านหลังนะครับเรา wrap หมดเลยนะฮะที่เป็นโครเมียมนะคันนี้ยังมีพิเศษด้วยนะครับใส่ คาดท้ายเข้าไปด้วยนะเราจะเห็นคาดท้ายเลยตัวนี้ จะมีแสงนะครับเวลาเราเปิดนะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับว่าแสง LED สวยขนาดไหนนะแล้วก็โลโก้ด้านหลังไทเทเนียมเราก็มีการ wrap เข้าไปนะ เพื่อป้องกันหมายถึงว่าป้องกันการเป็นรอยด้วยแล้วก็ความสวยงามด้วยนะครับ wrap สวยงามเลยนะครับด้านหลังนะครับชุดแต่งวิกเตอร์ที่มีปลายท่อเป็นโครเมียมแล้วก็ลบเขาเรียก wrap สีดำเข้าไปนะดำด้านเข้าไปให้ลงตัวเลยทีเดียวนะครับ หล่อสุดๆไปเลยนะฮะ อันนี้เนี่ยครับ ด้านท้ายนี่เปิดฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ สวยงามสีเดิมเป็นสีขาวนะเรียกว่าเราก็จะเห็นอยู่นะครับว่า สีเดิมเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วเรียกว่าสะดวกสบายมากๆนะครับเบาะฝาท้ายเบาะหลังเนี่ย ก็มีการเป็นพับ เป็นไฟฟ้านะครับทั้งคู่เลย เรียกว่าพรีเมียมหรูหรามากๆนะสำหรับ คนที่ใช้กระบะใช้รถ SUV สมัยนี้นะครับเรียกว่าครบครันนะครับสำหรับ EVEREST ให้มาครบครันเลย ไปดูด้านในนิดนึงฮะ ทั้งตัวพวงมาลัยนะครับจะเป็นสีดำ แล้วก็มีเลือกได้อีกสีหนึ่งคือเบาะสีพาลีนนะก็เพิ่มอีกนิดนึงนะครับเงินก็หมื่นกว่าบาทนะครับได้สีพาลีนก็คือออกเป็นสีหนังเหมือนกระเป๋าหลุยเลยนะฮะเรียกว่าหรูหราพรีเมียมเพิ่มขึ้นไปอีกนะ พวกระบบ multifunction ก็มีให้ครบครันด้านขวาควบคุมหน้าจอเล็กนะครับแล้วก็ด้านซ้ายควบคุมระบบความปลอดภัยนะไม่ว่าจะเป็น cruise control หรือว่าตั้งระยะห่างคันหน้านะครับแล้วก็ keeping sensor นะครับ keep lane sensor นะครับแล้วก็ระบบ cruise control แบบ adaptive จำกัดความเร็วนะครับก็ อยู่ที่หน้าจอนี้เลยนะครับส่วนการตั้งหน้าจอต่างๆนะครับ ก็สามารถตั้งที่หน้าจอกลางได้เลยนะครับ พับกระจกหรือว่าระบบ auto hold brake นะครับ คอนโซลกลางก็จะมีที่ชาร์จ wireless เกียร์ manual ที่จะเล่นเกียร์ได้นะครับ แล้วก็ตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับ auto hold brake ก็มีให้แล้วนะครับ แล้วก็ parking นะครับ parking ก็คือเราถอยเนี่ยเขาจะเบรกให้อัตโนมัติในกรณีมีที่ขวางอะไรขวางนะครับที่เรามองไม่เห็นนะเขาจะเบรกให้อัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็มีโหมดการขับขี่เปลี่ยนได้ตรงนี้นะ แล้วก็ traction control นะครับ จะมี traction control เปิดปิดได้นะสำหรับต้องการ ขึ้นจากอุปสรรคนะ ก็เราก็ปิด traction control ได้ ไม่ให้ตัดกำลังรอบเครื่องเบาะไฟฟ้า ตัวคู่หน้านะครับ เรียกว่าครบครันนะ เครื่องเสียง ถึง8ตำแหน่งเลยนะ เสา A เสา B นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ รอบทิศทางสามารถเลือกตัว equalizer นะครับ รอบคันได้เลยนะ รถคันนี้นะครับ ถ้าอยากได้ติดต่อมาได้ที่พระนครเกษตร-นวมินทร์นะครับ ที่เพจเลยหรือว่าโทรไปที่ 0994969952 พร้อมให้คำปรึกษานะครับ add ไลน์เบอร์นี้ขึ้นได้เลยนะครับ แล้วก็แต่งอยากแต่งแบบนี้นะฮะทักมาได้เลยนะว่างบประมาณเท่าไหร่มีงบประมาณเท่านี้อยากแต่งแบบนี้สไตล์นี้สติ๊กเกอร์แบบนี้นะครับ เปลี่ยนสีรถแบบนี้ทักมาได้เลยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้นะครับสวัสดีครับ